ตัวนี้ผมได้มาเพียงแค่193 บาทประมาณนี้ครับรวมส่งประมาณสัก 30-40 บาทนี่แหละ แล้วก็ส่งเร็วด้วย ราคานี้ฟังไม่ผิดครับ193 บาท ใน Lazada ครับ แบรนด์ไหนเดี๋ยวไปดูกัน มีด HX Outdoor ตัวนี้ HX Outdoor เนี่ยผมรีวิวไปหลายครั้งแล้วครับ จะเป็นมีดแบรนด์จีนที่ทำออกมาได้ โอเคมากๆแบรนด์หนึ่งครับ เห็นทั่วไปตาม Lazada ประมาณนี้ที่ผมเห็นนะครับ ใน Lazada จะขายอยู่ก็มีหลายรุ่น จะมีรุ่นหลักร้อยถึงหลักพัน หลัก 2,000 ประมาณนี้ครับเป็นมีดที่ไม่แพงมาก เหมาะแก่การ ซื้อมาใช้งานเลยครับเพื่อนๆท่านใดสนใจซื้อมาใช้งานนะ ส่วน ตัวนี้ผมได้มาเพียงแค่193 บาทประมาณนี้ครับรวมส่งประมาณสัก 30-40 บาทนี่แหละ แล้วก็ส่งเร็วด้วย ประมาณ 2-3 วันแค่นั้นเอง ของเขาน่าจะมีสต็อกในไทยนะครับแต่ว่าที่ขึ้นในระบบเป็นส่งมาจาก ต่างประเทศ แต่ 2-3 วันก็ได้ของแล้วแสดงว่าเขามีสต็อกในไทยด้วย ตัวนี้ก็จะให้ซองเป็นซองผ้า แบบนี้ครับ ซองผ้าก็ใช้งานได้ค่อนข้างทนทานในระดับหนึ่งเนาะ สมกับราคานี้แหละ แล้วตัวมีดเขาพอได้จับครั้งแรกเนี่ยน้ำหนัก หนักก็มีดทำครัวทั่วไปนะครับ ตัวนี้น้ำหนักประมาณ160หรือ190 กรัมนี่แหละผมจำไม่ได้ ตัวมีดเขาสวยนะ เขาขัดหยาบๆมาแบบนี้ครับ แบบนี้เลยมีดเล็กๆกระชับมือ เหมาะสำหรับการพกพาติดกระเป๋าไป ทำกิจกรรมต่างๆตัวนี้เหมาะมากครับ HX Outdoor ก็คือ เขาก็ยังมีโลโก้เข้ามาให้ด้วยนะ ก็มีรูสำหรับการร้อยเชือกหรือเอาไป คราฟ ตามการใช้งานของเรา ราคาแค่นี้ครับถือว่า ก็น่าซื้อมา ใช้งาน100 กว่าบาทผมไม่คิดว่าราคาจะ ถูกขนาดนี้ด้วยซ้ำไป แล้วมีดเขาหนักด้วย มี เหล็กเข้ามาถึงด้านท้ายอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นด้ามเดียวกันเลยหรือเปล่าแต่ความหนักเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นด้ามเดียวกันนะ เพราะค่อนข้างหนักเลย แล้วก็สันหนาสักประมาณสัก4 มิลได้ครับ ความหนาสันกำลัง พอเหมาะเลย4 มิล ด้านนี้จะเป็น ตีโลโก้มานิดหน่อย แบบนี้ สำหรับ ตัวด้ามเป็นพลาสติก แบบนี้ ทำเป็นขรุขระขระมาแบบนี้ด้วย สำหรับการจับเนาะ กระชับมือมาก แบบนี้เลย วันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังครับเป็นมีดราคาถูกราคาย่อมเยา ที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง สำหรับการสั่งซื้อนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันครับ เพื่อนๆท่านใดเนาะสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป ก็ไปกดซื้อเอาได้ ตัวนี้สเปคเหล็ก 5CR 15 5CR 15 ก็เป็นเหล็กกลางๆครับ สเปคดีนะ 5CR 15 มีดระดับ100กว่าบาทเหล็ก 5CR ไม่คิดว่าราคาจะถูกขนาดนี้ก็ ลองพิจารณาดูครับซื้อไว้ให้ติดกระเป๋า ไปทำกับข้าวทำครัวก็ยังได้ เดี๋ยวผมว่าจะซื้อมาอีกสักเล่ม เอาไว้ใช้งาน ก็ฝากกดติดตามช่อง Fullframe Outdoor ด้วยครับ คลิปหน้าผมจะหาของมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ